วันนี้มาอยู่กับ King of Off-Road นะฮะ และแรงบิดสูงสุดเนี่ย หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ นิวตันเมตรนะครับ ฟังไม่ผิดนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ นิวตันเมตรนะ ยังคงอยู่เหมือนเดิมนะ ชอบมากอันนี้ Mercedes Maybach อี คิว เอส หกแปดศูนย์ เอส ยู วี นะครับและอีกอย่างหนึ่งที่เป็นไฮไลท์เลยคือสวัสดีครับรอน AUTO iRON นะครับ วันนี้มาอยู่กับ King of Off-Road นะฮะ นี่คือ Benz G นะฮะ โดยตัวที่จะพามาดูด้านหน้าเราเนี่ยจะเป็น G ห้าแปดศูนย์ นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นพลังงานไฟฟ้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูอีกตัวนึงด้วย จะเป็นตัวเครื่องยนต์ดีเซลนะฮะ สี่ห้าศูนย์ ดี นะฮะ ก็เดี๋ยวพาดูทั้ง สอง รุ่นเลย แต่ว่าในตัวนี้เนี่ยจะมีอยู่ สอง รุ่นนะครับ ที่เป็นพลังงานไฟฟ้าเนี่ย ตัว Standard ราคา เก้าล้านห้าแสนบาทนะครับ และในตัว Edition หนึ่ง ด้านหน้าเราเนี่ยราคาอยู่ที่ สิบสองล้านสองแสนบาท ส่วนในตัว G สี่ห้าศูนย์ ดี นะครับ ตัวนั้นราคาก็อยู่ที่ สิบสองล้านสองแสนบาท ก็เดี๋ยวจะพามาดูว่าทั้ง สอง คันเนี่ยจะมีความเท่ จะมีออปชั่น จะมีไฮไลท์อะไรบ้างเนี่ย ก็เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับเดี๋ยวมาเริ่มจากตัวของ G ห้าแปดศูนย์ กันก่อนเลยนะครับ ขอพูดถึงในเรื่องของมอเตอร์ไฟฟ้าเลย มอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยจะเป็นทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ ติดตั้งอยู่เนี่ยทั้ง สี่ ล้อเลยนะครับ ก็จะให้กำลังสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ ห้าร้อยแปดสิบเจ็ด แรงม้านะครับ และแรงบิดสูงสุดเนี่ย หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ นิวตันเมตรนะครับ ฟังไม่ผิดนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ นิวตันเมตรนะ แรงบิดเนี่ยมหาศาลมาก ซึ่งเขาสามารถทำศูนย์ถึงร้อยได้แค่ สี่จุดเจ็ด วินาทีกับรถที่มีขนาดใหญ่แบบนี้นะฮะ ถือว่าเป็นตัวเลขที่ performance สุดๆ ตัวเลขนี่ถือว่าเวอร์มาก ก็เป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อเนาะ all wheel drive ส่วนการวิ่งนะครับ จะวิ่งได้ไกลถึง สี่ร้อยเจ็ดสิบสาม กิโลเมตรนะครับ ตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี โดยรองรับการชาร์จแบบ Direct Charge สูงสุดเนี่ย สองร้อย กิโลวัตต์ และสามารถชาร์จแบตจาก สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไปจนถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ในเวลา สามสิบสอง นาทีนะครับ ส่วนการรองรับแบบ เอ ซี เนี่ยจะอยู่ที่ สิบเอ็ด กิโลวัตต์ โดยเวลาการชาร์จจาก ศูนย์ถึงร้อย เนี่ยจะใช้เวลาอยู่ที่ สิบเอ็ด ชั่วโมง สี่สิบห้า นาที เดี๋ยวมาดูการดีไซน์กันหน่อยนะครับ จะสังเกตได้เลยว่าดีไซน์เนี่ยก็ยังคงความคลาสสิกอยู่นะ ในความเป็น G-Class อะไรอย่างเงี้ย พวกไฟวงกลมด้านหน้าการดีไซน์ที่ดูมีความเหลี่ยมๆเนี่ยก็ยังคงรักษาไว้เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งตัวถังของเขาเนี่ยจะทำมาจากเหล็กกล้านะฮะ มันก็จะมีความแข็งแรงความทนทานนะครับ รวมถึงเขายังมีตัวโครงสร้างนะครับที่เสริมเข้ามาตัวของคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ จะช่วยในเรื่องป้องกันแบตเตอรี่อย่างเงี้ยให้มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนคันนี้นะครับ G-Class ในรุ่นนี้ได้มาเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ นิ้วสีดำเงาแบบนี้นะได้มาเต็มๆเลย นี่มีเขียนด้วยโลโก้ เอ เอ็ม จี บริเวณนี้ล้อเนี่ยสวยมากเท่มาก สีดำเงาแบบนี้นะครับ นี่เดี๋ยวต้องมาดูเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งเลยนะฮะของ G-Class เนี่ยคือการเปิดปิดประตูนะครับ รุ่นนี้นี่คือเปิดปิดธรรมดาไม่ได้นะ ปิดประตูต้องปิดดังๆนะ ปิดเบาๆนี่ไม่ได้จริงๆ เนี่ยถ้าเราปิดประตูเบาๆนะฮะ เนี่ยมันจะไม่แน่น เราต้องปิดดังๆนะฮะ นี่ นี่ฮะเอกลักษณ์ของเขาเลยอันนี้ยังคงอยู่เหมือนเดิมนะ <laughs> ชอบมากอันนี้ เนี่ยค่อนข้างจะปิดหนักนิดนึงนะฮะแล้วก็การดีไซน์ด้านท้ายนะนี่ก็ยังมีบริเวณนี้อยู่ ดูสวยงามดีความคลาสสิกยังอยู่ครบนะฮะในตัวนี้เดี๋ยวดูเปิดด้านท้ายนิดนึง พื้นที่เก็บของก็เก็บได้เยอะอยู่แล้วแหละสไตล์เนี้ยมันมีความสูงเนาะการดีไซน์แบบเนี้ยจะดู มีพื้นที่ใช้สอยเนี่ยเยอะหน่อยนะฮะเนี่ยเบาะเนี่ยก็สามารถพับลงไปได้นะเมื่อกี้ไปพับเบาะมาให้ดูนะครับว่าเนี่ยถ้าพับลงไปเนี่ยก็จะมีพื้นที่เก็บของมากยิ่งขึ้นนะครับมันจะมีเชือกดึงนะฮะเราก็ต้องดึงเบาะคนนั่งเนี่ยขึ้นไปก่อนแล้วก็ค่อยพับลงมานะอันนี้ก็มีที่บังสายตานะฮะมาให้ใช้งานตามปกตินะ มาดูการออกแบบภายในกันต่อนะครับต้องบอกเลยว่าดีไซน์ภายในเนี่ยสวยงามมากคือขึ้นมาแล้วโอ้โหอย่างเท่คันนี้คือแบบนั่งแล้วแบบว่าอยากซื้อเลยนะครับแต่คงซื้อไม่ได้จริงๆคันนี้เดี๋ยวมาดูนะครับหน้าจอกลางคันนี้นี่ขนาดใหญ่นะครับมันก็จะเชื่อมกันเป็นหน้าจอเดียวกันนะขนาดเนี่ยประมาณ สิบสองจุดสามห้า นิ้วนะฮะระบบปฏิบัติการก็เป็น เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ เซเว่น เรียบร้อยนะฮะในตัวนี้ feeling การดีไซน์มันจะเป็นหนังนะด้านหน้าจะเป็นแบบ soft การเดินด้ายเนี่ยจะเป็นสีน้ำเงินนะฮะก็ดูสวยงามดีนี่มีโลโก้ Edition วันมาให้นะโหมดการขับขี่คันนี้ก็มีเยอะเหมือนกันมีอยู่ประมาณห้าโหมดครับมันก็จะมี Comfort Sport Individual นะฮะแล้วยังมีโหมด Off Road เนี่ยอีกสองโหมดนะครับก็จะเป็นโหมด Trail กับ Rock นะฮะและอีกอย่างหนึ่งที่เป็นไฮไลท์เลยคือในเรื่องของระบบ G-Turn นะฮะในตัวนี้เนี่ยจะมี G-Turn มาให้นะครับสามารถหมุนได้ในเจ็ดร้อยยี่สิบองศาเจ็ดร้อยยี่สิบองศาเนี่ยก็คือประมาณสองรอบนะฮะก็สามารถใช้งานกันได้แต่ว่าปกติในชีวิตประจำวันเนี่ยเราคงไม่ค่อยได้ใช้หรอกระบบนี้แต่มันเป็นฟังก์ชันเป็นไฮไลท์เนี่ยที่ใส่เข้ามาในรถคันนี้นะฮะส่วนลำโพงคันนี้ดีเหมือนกันเป็นของ Burmester สิบแปด ตำแหน่งนะฮะก็จะออกแบบดีไซน์มาเนี่ยเพื่อให้เหมาะกับ G-Class โดยเฉพาะนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเสียงเนี่ยมันจะดีมากๆนะแต่ว่าฟังก์ชันตรงกลางตรงนี้ก็ปกติทั่วไปนะครับปรับแอร์นะครับไฟฉุกเฉินเพิ่มลมเนี่ยการใช้งานก็มาตรฐานส่วนตรงนี้ก็จะมีพื้นที่นะฮะของ Wireless Charge นะครับที่วางแก้วน้ำเป็นพวก Type C มาให้สองช่องส่วนตรงนี้จะเป็นพวกเหมือนแบบเมาส์นะฮะเวลาใช้งานเนี่ยมันจะกดได้เอาไว้ควบคุมหน้าจอกลางต่างๆนะฮะพวกเนพวก map เพิ่มเสียงเบาเสียงก็จะอยู่บริเวณนี้หมดเลย ที่เก็บของนะครับเก็บของได้ในระดับหนึ่งเบาะอะไรก็ปรับไฟฟ้าหมดนะครับตามมาตรฐานของ G-Class นะรถระดับนี้ไฟฟ้าอยู่แล้วคงไม่มี manual มาให้นะเนี่ยอันนี้รถมันไม่ได้สตาร์ทนะฮะเนี่ยมีกระจกมาให้นะสองฝั่งมีไฟนะนี่นะครับก็มีตัวของ panoramic อะไรติดตั้งมาให้นะฮะและเดี๋ยวพื้นที่นั่งแถวสองจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันต่อเลยครับนี่นะครับแล้วก็พื้นที่นั่งแถวสองเนี่ยมันก็มีพื้นที่ให้นั่งเนี่ยใช้งานได้สบายๆอยู่แล้วแหละเพราะ headroom มันเหลือเยอะเนาะการดีไซน์ให้ดูเบาะหนังเขาหน่อยสวยงามมากสีน้ำเงินนะตัดกับหนังสีดำเนื้อหนังก็จะสีเทานิดนึงคือแบบรถมันดูสวยไปหมดนะฮะคันนี้ซึ่งหลายๆคนก็น่าจะชอบเหมือนกันนะรถ G-Class เนี่ยเพราะว่าเป็นรถที่สวยมากการดีไซน์มันเป็นอมตะนะฮะเนี่ยมีแอร์แถวสองมาให้ครับด้านล่างก็มีให้ C มาให้สองช่องนะตรงนี้มี power outlet มาให้นะเบาะการนั่งอะไรก็จะดูแบบว่า firm ๆหน่อยคันนี้แต่คิดว่าน่าจะนั่งสบายนะฮะการดีไซน์อะไรก็โอเคเลยมีไฟ ซ่อน gimmick detail เล็กๆน้อยๆมาให้นะก็ถือว่าสวยงามมากแล้วเดี๋ยวในตัว สี่ห้าศูนย์ ดี จะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยครับ มาต่อกันอีกคันนะครับ นี่คือ Mercedes G สี่ห้าศูนย์ ดี นะฮะ คันนี้ก็จะเป็น เอส ยู วี ขนาดใหญ่นั่นแหละฮะ เครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะ รหัส โอ เอ็ม หกห้าหก เอ็ม นะ ความจุเนี่ยประมาณ สองพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ซีซีนะก็คือเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ นั่นแหละ ให้แรงม้าอยู่ที่ สามร้อยหกสิบเจ็ด แรงม้านะครับ แรงบิดสูงสุดเนี่ย เจ็ดร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับ แรงบิดก็เรียกได้ว่ายังโหดเหมือนเดิมศูนย์ถึงร้อยเนี่ยก็ทำได้ในเวลาเพียง ห้าจุดแปด วินาทีนะครับ top speed เนี่ยอยู่ที่ สองร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็มาดูการดีไซน์ของ จี สี่ห้าศูนย์ ดี กันครับจริงหน้าตาเนี่ยทรงมันคล้ายๆกันแหละ แต่มันก็มีความแตกต่างในเรื่องของสีนะเนี่ยตัวนี้กระจังหน้าเนี่ยเป็นสีเงินนะฮะ สีเนี่ยจะด้านๆนะครับคันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันมันเรียกสีว่าอะไรแต่สวยดีนะเป็นสีด้านๆเนี่ยกระจังหน้าด้านหน้าจะเงาๆนะ มันจะไม่ได้เงาซะทีหรอกเงาๆด้านๆแต่ว่าแบบเออดูแล้วดูสวยงามดีนะพวกการดีไซน์ไฟอะไรเป็นวงกลมนะคลาสสิกอยู่แล้วมาตรฐานนะฮะ แต่ว่าในตัวนี้เขาบอกว่ามีการปรับในเรื่องของเสา A ใหม่ ก็คือช่วงนี้นะฮะเขาบอกจะทำให้เก็บเสียงเนี่ยได้ดีมากยิ่งขึ้นนะ อันนี้ก็ต้องดูว่าถ้าได้ทดลองขับกันเนี่ยจะดีขึ้นจริงๆไหมนะฮะ ล้อก็ ยี่สิบ นิ้วนะ ลายสวยงามดีเป็นสีดำเงาเนาะ มีตัดลวดลายสีเงินที่ขอบนิดนึง ล้อมดูแบบดูเต็มดูเท่ดีนะพอใส่กับรถเนี่ยมันทำให้แบบดูดุนะมากยิ่งขึ้นนะฮะ เนี่ยประตูนะคลาสสิกจริงๆ ประตูเนี่ยเสียงการเปิดปิดของเขาเนี่ยเนี่ย เนี่ยจะต้องแบบเหมือนปืนไรเฟิลยังไงอย่างนั้นนะฮะ ตัวถังอะไรก็แบบบึกบึนนะฮะ ซุ้มล้ออะไรก็คือโหดเลยคันนี้เนี่ยด้านท้ายคันนี้สีอะสีสวยดีครับ ชอบนะฮะ ส่วนนี้ก็พื้นที่เก็บของด้านหลังนะฮะ คล้ายๆกันแหละฮะ ไม่ได้มีความแตกต่างอะไรกันมากมายสักเท่าไหร่นะ แต่มันจะต่างในเรื่องของเครื่องยนต์มากกว่า ซึ่งคันนี้ก็ได้มาเป็นชุดแต่ง เอ เอ็ม จี รอบคันนะฮะ การดีไซน์ภายในเนี่ยก็จะมีความแตกต่างจากในตัว จี ห้าแปดศูนย์ ซะหน่อยนะฮะ เพราะว่าในตัว จี ห้าแปดศูนย์ เนี่ยจะเห็นว่ามันดูมีความเป็นลวดลายคาร์บอน จะดูมีความแบบล้ำกว่านิดนึง คันนี้มันจะมีความแบบคลาสสิกขึ้นมาหน่อยนะ พอเป็นตัวเครื่องยนต์ดีเซลนะ มันจะมีลายไม้นะเนี่ยตรงแผงตรงนี้จะเป็นลายไม้นะ แต่ว่าการวาง layout เนี่ยคล้ายๆกันนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นไม้เหมือนกันนะวัสดุเนี่ยหนังก็จะมีลวดลายนิดนึง ในตัว ห้าแปดศูนย์ เนี่ยหนังมันจะเรียบไปเลย แต่วัสดุเนี่ยก็ดูเป็น soft เหมือนกันนะ หน้าจอกลางอะไรเนี่ยขนาดเท่ากันหมดนะครับ รวมถึงระบบปฏิบัติการเนี่ยก็เป็น เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ เซเว่น นะฮะเหมือนกันเลยเนี่ย feeling ของพวงมาลัยอะไรเงี้ย feeling นี่แบบดีมากเลยนะ feeling แบบอยากขับมากอะตอนเนี้ยเออ คือทำออกมาได้แบบมันดูแบบน่าใช้งานน่าขับขี่อะไรเงี้ยพื้นที่เก็บของอะไรก็เหมือนกันนะฮะส่วนเบาะคันนี้เนี่ยก็จะเป็นเบาะหนังนะสีดำเดินด้ายอะไรก็จะเป็นสีเทานะเบาะนี้ดูนุ่มดีน่าจะนั่งสบายเลยนะฮะซึ่งในตัวของพื้นที่นั่งแถวหลังนะฮะก็คล้ายๆกันนั่นแหละก็มี Type C มีแอร์แถวสองมาให้นะฮะเบาะหนังเนี่ยก็จะเหมือนกับด้านหน้าเลยสีลวดลายอะไรเนี่ยอันเดียวกันรวมถึงคันนี้ก็มี panoramic sunroof มาให้นะฮะนะครับก็จบไปเรียบร้อยนะครับสำหรับการพาชม G-Class ทั้ง สอง รุ่นนะครับซึ่งทั้ง สอง รุ่นนี้จะเป็นรถไฮไลท์นะครับในบูธของ Mercedes-Benz เนี่ยในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบสี่ ที่กำลังจะถึงนี้นะครับซึ่งรถไฮไลท์เนี่ยมันยังมีอีกนะครับอีก สี่ คันด้วยกันครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูคร่าวๆกันว่ามีรถรุ่นอะไรบ้างนะซึ่งทั้ง สอง รุ่นด้านหน้าเราตรงนี้เนี่ยจะเป็นในตัวของ Mercedes Maybach ทั้ง สอง รุ่นนะฮะเนี่ยอย่างตัวนี้จะเป็นตัว Mercedes Maybach อี คิว เอส หกแปดศูนย์ เอส ยู วี นะครับคันนี้ราคาก็สิบสองล้านห้าแสนบาทนะครับ แล้ว Maybach เนี่ยจะมีอีก หนึ่ง ตัวนะฮะ ตัวนั้นเนี่ยก็จะเป็น Mercedes Maybach S ห้าแปดศูนย์ อี นะครับ ราคาเนี่ย สิบเอ็ดล้านสามแสนบาทนะ Maybach เนี่ยเป็น Luxury นะฮะของทาง Mercedes-Benz เนี่ยขึ้นมาอีกทีหนึ่ง แต่ว่าในตัวของ อี คิว เอส หกแปดศูนย์ เอส ยู วี เนี่ยคันนี้ลูกเล่นเนี่ยจะมีค่อนข้างเยอะนะฮะ อ่า อีกตัวหนึ่งนะฮะ ด้านหน้าตัวนี้จะเป็นตัวของ S-Class นะฮะคันนี้ อ่าอันนี้จะไม่ใช่ Maybach แล้ว ก็จะเป็นในตัวของ เอส ห้าแปดศูนย์ อี เอ เอ็ม จี Premium นะฮะในรุ่นนี้ ซึ่งตัวของ S-Class คันนี้เนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน สามจุดศูนย์ นะ สามร้อยหกสิบเจ็ด แรงม้านะครับ แรงบิดเนี่ยห้าร้อย นิวตันเมตร ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า แรงบิดเนี่ยสี่ร้อยแปดสิบ นิวตันเมตรนะครับ ทำงานร่วมกันแล้วก็แรงม้าสูงสุดเนี่ยห้าร้อยสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุดเนี่ยเจ็ดร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะฮะ อันนี้ก็เป็นรถไฮไลท์อีกคันหนึ่งเหมือนกันนะฮะสำหรับตัวของ Mercedes-Benz นะครับ แล้วอีกคันหนึ่งนะฮะ อันนี้จะเป็นรถแบบว่าครอบครัวสักนิดนึง อันนี้จะเป็น Mercedes-Benz V สามร้อย Exclusive นะฮะ คันนี้ราคาอยู่ที่ ห้าล้านแปดแสนสองหมื่น บาทนะครับ อันนี้ออกแนวแบบรถครอบครัวเลยนะ ในตัวของ V สามร้อย คันนี้นะฮะ ก็ในเรื่องของสเปคคร่าวๆแล้วกันนะครับ ในตัวของ V สามร้อย เนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สี่ สูบนะฮะ ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร แรงม้าเนี่ยอยู่ที่ สองร้อยสามสิบเจ็ด แรงม้า แรงบิดเนี่ยห้าร้อย นิวตันเมตร สามารถทำอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย ได้ในเวลา เจ็ดจุดสี่ วินาทีนะครับ และทำความเร็วสูงสุดเนี่ยได้ที่ สองร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และเป็นเกียร์แบบ เก้า สปีดด้วย ถือว่าโหดมากๆนะฮะ ซึ่งเนี่ยการดีไซน์การใช้งานนะก็ออกแนวแบบว่ารถครอบครัวเลยคันนี้ อ่า นี่ พวกประตูการเปิดปิดอะไรเนี่ยก็เป็นไฟฟ้าอยู่แล้ว เดี๋ยวลองนั่งหน่อยละกัน เรื่องของพื้นที่นั่งอะไรพวกนี้ก็ จะสบายนะครับคันนี้ ที่วางโทรศัพท์นะมีมาให้หมดเบาะแล้วก็ไฟฟ้านะครับสำหรับใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถไปเดินเล่นกันได้ที่บูธ Mercedes-Benz เนี่ยกันเยอะๆนะฮะเขาก็มีรถมีอะไรมาโชว์เนี่ยเยอะเหมือนกันหลายคันน่าสนใจนะฮะจบเรียบร้อยนะครับสำหรับการพาชมรถทั้ง หก รุ่นนะฮะที่จะเป็นรถไฮไลท์เนี่ยของ Mercedes-Benz ในงาน Motor Expo สอง พันยี่สิบสี่ นะครับ ก็ใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถลองไปเดินเล่นที่งานกันได้ ลองมาดูที่บูธกันได้นะฮะ ก็ถือว่าเป็นการมาเชิญชวนชักชวนทุกคนก็แล้วกันนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามเนี่ยเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยจะพาไปรีวิวรถรุ่นอะไรอีก จะพาไปดูงานที่ไหนกันอีกเนี่ย ก็รอติดตามด้วยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย.